เปิดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เข้าอาทิตย์ที่3ละ ยังไม่เสร็จเลยอะแค่เปิดผนังด้านเดียวเนี่ย โอ้ยแบบ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยเลยอะคิดว่าอุ้ยอาทิตย์เดียวก็น่าจะเสร็จ โอ้ยนี่3อาทิตย์เข้าไปแล้วไม่เสร็จ นี่3อาทิตย์นี่คือวันนี้วันเสาร์แล้วนะ อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งอะดูแล้วอะ เพียงแค่ต้องการ เปลี่ยนจากผนังทึบมาเป็นใส่ช่องลม แค่นี้เอง <laughs> กลับกลายเป็นแบบเหมือนเรื่องใหญ่เรื่องโตไปเลย แล้วก็ คือทำเคาน์เตอร์ใหม่ เคาน์เตอร์ของเดิมอะมันต่ำ ปอก็เลยว่าทุบทิ้งแล้วก็ก่อขึ้นมาใหม่ให้มันสูงขึ้น เพราะว่าเวลายืนล้างจานแล้วมันปวดหลัง แต่ด้านมันมาพลิกล็อกตรงอันนี้ค่ะ ของเดิมช่างเขาทำแบบ เสมอกันเลยอะ่ะ คือเขาทำความสูงเขาจะทำมาเสมอกับตรงนี้ ซึ่ง มันจะใส่เครื่องซักผ้าไม่ได้ เพราะตรงเนี้ยปอจะเอาไว้เครื่องซักผ้ากับเครื่องล้างจาน อันนี้แจ้งช่างไปแล้วว่าตรงเนี้ยจะเอาไว้สำหรับใส่เครื่องซักผ้ากับเครื่องล้างจานนะ ช่างก็รับรู้โอเค แต่เวลาช่างสั่งงานลูกน้อง ช่างลืม ช่างเขาลืม <laughs> ว่าจะต้องวางเครื่องซักผ้า เขาสั่งลูกน้องตี แบบ เสมอกันเท่ากันเดะเลย มันก็เลยใส่เครื่องซักผ้าเข้าไปไม่ได้ <laughs> ก็แล้วทำเสร็จไปแล้วด้วย ปูนก็แห้งไปแล้วด้วย ต้องได้มาทุบทิ้ง ทุบล็อกนี้ทิ้งใหม่ ทุบทิ้งแล้วก็ก่อขึ้นมาใหม่อีกเพื่อยกระดับให้มันสูง ก็เลยจะเห็นว่า มันเห็นไหมมันจะเป็น2ระดับ <laughs> โอ๊ยปวดหัวนี่บอกโอ๊ยตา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 ย นี่ขนาดว่าเราอยู่ตลอดนะ พยายามที่จะไม่ออกนอกบ้าน เพราะว่า นี่แหละมันปัญหามันเกิดพอไอ้นี่มาแล้วมันต้องมานั่งแก้นั่ง อะไรไม่ว่า <laughs> ทุกคนคะ นี่ขนาดเอาถุงพลาสติกมาคลุมแล้วนะ ดูสิ ดูสิคะ นี่คือฝุ่น คิดดูสิว่า ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องทำความสะอาดในห้องเนี้ย ในห้องครัวเนี้ย หนักหน่วงขนาดไหนอ่ะเนี่ยคือเนี่ยณตอนนี้นะ มันมีแต่ฝุ่นอ่ะแบบฝุ่นแบบ ทุกซอกทุกมุม ของทุกชิ้นที่อยู่ในนี้จะต้องได้รื้อออกมาแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดใหม่ทั้งหมด ผนัง ก็ต้องได้เอา ไม้กวาดเอาอะไรมาปัดฝุ่นมาอะไรอย่างเงี้ยคือ ทุกอย่างคือเหมือนต้องโละแล้วก็รื้อใหม่แล้วก็ทำความสะอาดใหม่หมด โอ้ยแบบ ไม่อยาก โอ้ยเพื่อนๆพี่เพื่อนลองนึกภาพออกไหมว่า มันจะเป็นการทำความสะอาดที่แบบอลังการขนาดไหน นี่แหละ เวลาซ่อมแซมบ้าน แล้วเราเป็นบ้านที่เราอยู่เข้าอยู่แล้วแล้วต้องมานั่งซ่อมแซมแล้วเราก็ไม่มีที่ที่จะเคลื่อนย้ายเก็บของ อย่างดีก็ได้แค่เอาพลาสติกมาคลุมซึ่งก็คลุมได้มั่งไม่ได้มั่ง เละ เละทุกอนู เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ โหยกว่าจะเสร็จได้ เข้าอาทิตย์ที่4ก็ตีซะเดือนหนึ่งอะเต็มเต็มเดือนหนึ่งเต็มเต็มโอ้ยแบบเสื้อผ้านี่ไม่ได้ซักมาเดือนหนึ่งอะ เดี๋ยววันนี้ต้องเริ่มซักผ้า เริ่มซักผ้าเริ่มเก็บกวาด โอ้ยนี่เห็นแค่เนี้ยคือเห็นน้อยๆอย่างเงี้ย แต่ว่างานไม่น้อยเลยอะดูฝุ่นนี่เนี่ยไอ้ที่ขาวๆที่ขาวๆนี่ไม่ใช่เป็นพลาสติกขาวนะพลาสติกอะมันใส แต่มัน ดูดิดูความหนาของฝุ่นอะดูอะแล้วมันอยู่ในทุกอนูของห้องเนี้ยห้องครัวเนี้ย ผ้าม่านฝาผนังต้องได้เอาลมเดี๋ยวต้องเอาลมเอาเครื่องดูดฝุ่นบ้างอะไรบ้างมาเป่ามาเช็ดมาทำ เห็นแล้วก็เหนื่อยเหมือนกัน ไอตอนยังไม่เสร็จก็ว่าเหนื่อยแล้วเนี่ยเสร็จแล้วยังเหนื่อยดูดิเนี่ยคือฝุ่นทั้งนั้นเลย ฝุ่น อยู่ทั่วทุกอนูแม้กระทั่งตู้เก็บจานชาม ทุกอย่าง มีแต่ฝุ่นน่ะ แล้วต้องเก็บใหม่ทั้งห้องอ่ะ โอ้ยตายแล้ว ไม่อยากจะนึกสภาพตัวเอง นี่แหละเหตุผลที่หายเงียบๆไปเดือนหนึ่ง <laughs> หายเงียบไปเดือนหนึ่งเพราะเหตุผลนี้ คลิปก็ไม่มีเวลาจะทำ เพราะว่ามาติดซ่อมครัวนี่แหละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หลังจากนี้ก็ จะมีเวลาไปหาเพื่อนๆได้เยอะขึ้น <laughs> เพราะครัวเสร็จแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับไปหาเพื่อนๆ เป็นปกติเหมือนเดิมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ